โลหะทรงกลมมีมวล M แขวนด้วยเชือกที่เป็นฉนวน อยู่บริเวณสนามไฟฟ้า E สม่ำเสมอขนาด หกร้อย นิวตันต่อคูลอมป์ มีทิศในแนวระดับดังรูป ถ้าทรงกลมมีประจุ ห้า ไมโครคูลอมป์ และถูกผลักจนเชือกทำมุม สามสิบเจ็ด องศากับแนวดิ่ง มวลของทรงกลมจะมีค่าเท่าใดในหน่วยกรัมนะครับ ตรงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นข้อลักษณะว่ามันจะเกิดสมดุลขึ้นมาใช่ไหมครับ เพราะว่าสนามไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ซึ่งไปด้านซ้ายเนี่ยทำให้เกิดแรงครับ แรงไฟฟ้าครับ ดันไปด้านซ้าย และนอกจากนั้นครับ มันยังมีนะครับ ทรงกลมมวล M ใช่ไหมครับ มันก็มีน้ำหนักนะครับ เอ็ม จี ลงมาด้านล่างนะครับ แรงครับ ตัวนี้เป็นแรงตึงเชือกนะครับ มุมตัวนี้ครับ มุมแย้งครับ สามสิบเจ็ด องศานะครับ นี่เป็น T cos สามสิบเจ็ด ส่วนตัวนี้เป็น T sin สามสิบเจ็ด ครับ อ่าโอเคไหมครับ ลักษณะนี้ในภาวะสมดุลนะครับ ก็คือเจ้าตัวอ่ามวลตรงนี้นะครับ ก็อยู่นิ่งนะครับ อยู่ภาวะสมดุลนะ คราวนี้เราเป็นไงครับ เราก็ในภาวะสมดุลนี่แรงขึ้นครับ เท่ากับแรงลงนะนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ แรงซ้ายครับ เท่ากับนะครับ แรงขวาครับ นี่คือภาวะสมดุลนะครับ คราวนี้ครับ แรงขึ้นเท่ากับแรงลงก็คือแรงขึ้นคือ T cos สามสิบเจ็ด องศานะครับ เท่ากับ เอ็ม จี นะครับ ลงมาเป็น เอ็ม จี นะ ให้เป็นสมการที่หนึ่งครับ ส่วนแรงซ้ายครับก็คือ F E นะครับ เท่ากับแรงขวาคือ T sin สามสิบเจ็ด องศา ให้เป็นสมการที่สองครับ ถ้าบอกว่าเราอยากทราบค่าต่อนะครับ เราก็เอาสมการที่สองตั้งนะครับ หารด้วยสมการที่หนึ่งนะเพื่อให้มันได้ค่าแทนออกมานะครับโอเคนะลองสังเกตเอานะครับ ว่าจะเอาตัวไหนมาเป็นตัวตั้งตัวไหนเป็นตัวหารนะครับ จะได้ว่า t sin สามสิบเจ็ด องศาครับ หารด้วย t cos สามสิบเจ็ด องศา เท่ากับตัว t sin สามสิบเจ็ด องศานี่มันเท่ากับอะไรครับ F ส่วน ไอ เอฟ อี นะครับ ก็คือแรงไฟฟ้านะครับ หารด้วยอะไรครับ เอ็ม จี โอเคนะ ตัดตัดกันไปนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นแทน สามสิบเจ็ด องศา เท่ากับ F E นะครับ F เป็นแรงไฟฟ้านะครับ F ห้อย E นะ เอาตัวนี้ดีกว่าเพื่อให้ง่ายเลยนะครับ เอา เอ็ม จี นะครับ ย้ายขึ้นไปคูณเลยนะครับ เอ็ม จี ซึ่งข้อนี้นะครับ ลืมบอกไปตั้งแต่แรกนะครับ ค่า G นะครับ ให้ง่ายๆนะครับ เท่ากับ สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เอางี้ไปเลยนะ คราวนี้มาแทนค่านะครับ ค่า G เป็น สิบ นะครับ M เนี่ยคูณอยู่นะครับ แทน สามสิบเจ็ด องศามีค่าเท่ากับ สาม ส่วนด้วย สี่ นะครับ ส่วนแรงไฟฟ้าครับเขาให้มาโดยอ้อมนะครับ เนี่ยครูจะทดให้ดูนะครับ แรงไฟฟ้านะครับ ก็คือสนามครับ คูณกับประจุนะครับจำได้ไหมครับว่าอ่าเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ สนามก็คือแรงไฟฟ้าหารด้วยประจุทดสอบใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแรงไฟฟ้าก็คือนะครับกลับกันครับก็คือสนามคูณด้วยประจุทดสอบนะครับ โอเคไหมครับ แล้วเจ้าตัวประจุทดสอบของเรานะครับ ก็มีค่าเท่ากับเท่านี้ครับ ห้า ไมโครคูลอมนะครับ ห้าคูณสิบกำลังลบหกนะครับ ส่วนสนามไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ครับเขาให้มา หกร้อย นิวตันต่อคูลอมนะครับ ก็คือ หกร้อย คูณเข้าไปนะครับ โอเคไหม คิดให้ดูก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้คือแรงไฟฟ้านะครับ หก ห้า สามสิบ ใช่ไหมครับ ก็คือ สามสิบ เติมด้วยศูนย์อีกสองตัว แล้วตัวตัวนี้คือคูณด้วยสิบกำลังลบหกก็คือหารด้วยหนึ่งล้านนั่นเองนะครับ โอเคไหม ตัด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 นะครับ เพราะนั้นก็คือเท่ากับ สามคูณสิบกำลังลบสามนั่นเองนะครับ โอเคไหมวันนี้คือสามคูณสิบกำลังลบสามครับ ต่อจากนี้นะครับ ครูจะเฉลยไปเลยนะครับ เพื่อให้มันไม่เสียเวลานะครับ มวล M ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ คูณสิบกำลังลบสามนะครับ หน่วยเป็นหน่วย เอส ไอ นะครับ คือกิโลกรัม แต่ว่าโจทย์เขาสนใจครับว่าเป็นกี่กรัม เพราะฉะนั้น M ก็ต้องตอบว่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ กรัมนั่นเองนะครับ โอเคนะ แค่นิดเดียวเองนะครับ โอเคนะ ส่วนใหญ่แล้วลูกพิษเนี่ยมันก็จะเบาๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะไม่ใช้ลูกพิษหนักเป็นกิโลแน่นอนนะครับ โอเคเนาะ ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นข้อที่เขียนยาวสักหน่อยแหละนะครับ เพราะว่ามีการแตกแรงแล้วก็มีการตั้งสมการที่คิดตัวเลขค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าหลักการก็ไม่มีอะไรครับ ขอให้เราเข้าใจว่าเจ้าตัวนี้นะครับก็คือไฟฟ้าครับ ตัวสนามไฟฟ้าเนี่ยนะครับ มันทำให้เกิดแรงไฟฟ้าผลักจนเจ้าตัว โลหะทรงกลมของเรานั้นอยู่ในภาวะสมดุลนะครับ หัวใจก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ